Gamgy channel ต้องเข้าต้องเข้าแล้วหนึ่งอืมจะบอกว่าไม่ได้แต่งหน้าเพื่อให้ไปแบบเหมือนเขาแต่ว่าเราจะเป็นแบบสไตล์ของเราเองใช่โรตีเอาปะสไตล์โรตีเออได้ปะเขาโรเซ่โรโรตี <laughs> ด้วยความที่แสงไฟอย่างนั้นนะแม่คือนึกออกปะแม่ ถ้าเราแต่งแบบ smoky eye ดำแบบเทาอะแม่ลองนึกภาพผีนะลูกได้ไหมวะ <laughs> ทำไมอะทำไมทำไม่ได้อะ
หรือต้องปิดดวงนี้ไปเลยแป๊บนึงนะคะ
อ่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาสอนแต่งหน้านะคะ คือเป็นลุคที่ช่วงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาราไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามนะคะ ก็คือจะมาแต่งลุคนี้กันหมด แล้วเราจะมารอช้าอยู่ใย Gamgy channel ต้องเข้าต้องเข้าแล้วหนึ่งอืมที่ผ่านมานะคะแก้มมีความแบบเป็นสิวอีกแล้วค่ะเพื่อนๆพอเป็นสิวทีนึงก็คือแบบมือบอนและยิ่งช่วงนี้โควิดอ่ะโอ้เป็นอะไรที่แบบโอ๊ยเศร้ามากคลินิกปิดนะคะ ก็เลยกลับมาใช้น้องคนนี้อีกแล้ว อันนี้นะคะ เคยรีวิวไว้แล้วทุกคนจำได้ปะคุณคุณปะชื่อว่า La Roche-Posay นะคะ Effaclar duo นะคะจะเป็นครีมที่เอาไว้ลดสิวที่ชอบเกิดซ้ำๆแล้วก็ลดรอยสิวได้ด้วยนะคะ คือเหมาะกับคนที่มีสิวที่เกิดบ่อยๆเยอะๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยเยอะๆนี่คือแนะนำเลยนะคะ เนื้อเขาบางเบานะ ทุกคนเห็นเป็นหลอดอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ใช่เป็นครีมแบบทั่วไปนะเป็นเขาเรียกเป็นครีมเจลคือทาก่อนแต่งหน้าเป็นประจำเนี่ยจะช่วยให้ลดพวกเป็นสิวเยอะที่เกิดขึ้นซ้ำๆเยอะๆอ่ะเออก็ทาไปเลยค่ะก่อนแต่งหน้าโบกไปเลย คือมันสามารถทาทั้งหน้าได้แบบนี้นะทั้งหน้าทั่วหน้าได้หรือว่าจะเป็นแบบเน้นย้ำบริเวณที่เป็นสิวหนักๆได้นะคะ ช่วงไหนที่แบบเกิดบ่อยๆ ก็แต้มไปเลยทุกคนเห็นปะเบามากคือทาเสร็จปุ๊บอะคือหายซึมไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่งหน้าทับได้สบายบรือเนื้อเขาดีจริงๆไม่มีความแสบเลยต่อให้แบบเพิ่งกดสิวมาก็ตาม ตื่นเช้ามาทาก็จะไม่แสบ คือช่วงนี้นะคะ จะบอกว่ากลางวันเนี่ยใช้ตัวนี้ใช่ปะก่อนแต่งหน้าใช่ไหมคะแต่ว่ากลางคืนน่ะก็จะเป็นตัวนี้ที่ที่เคยรีวิวไว้ อันนี้ก็คือใช้เฉพาะก่อนนอนนะคะ อันนี้จะเป็นเซรั่มเขาจะเป็นตระกูลเดียวกันใช่ว่าใช้คำว่าลายเดียวกันก็คือ Effaclar serum นะคะ ตัวนี้หลักๆเนี่ยเขาจะช่วยเรื่องพวกสลายสิวอุดตันนะคะ ใครที่มีสิวอุดตันเยอะๆอะไรเงี้ยก็ทาไปเลยค่ะ เขาจะช่วยสลายให้สิวอุดตันมันลดลง โบกก่อนนอนไปเพื่อนจะบอกว่าตื่นเช้ามานะ พอสิวอุดตันมันดีขึ้นมันลดใช่ไหมเหมือนมันไปแก้ปัญหาที่ต้นตอของสิวพวกสิวอักเสบต่างๆ มันก็จะไม่ขึ้นเนี่ยทุกคนเห็นปะให้ดูเนื้อนะ เนื้อก็จะเป็นเซรั่มแบบใสๆอย่างนี้เว้ยเซรั่มใสๆอย่างนี้นะคะ เนื้อเบามากอ่อนโยนนะคะ แล้วก็อาจจะมีแต่คนถามว่าแล้วใช้คู่กันเช้าเย็นไม่ได้หรออันเนี้ยใช้ได้นะคะ ใช้ได้ คือที่ที่ใช้แยกกันเพราะว่าหน้าแก้มดีขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วเนอะปะแก้มก็จะแบบว่ามาทำให้ดูว่าเออมันใช้เช้ากับเย็นมันมีความต่างใน feel ของหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครจะใช้คู่กันก็แล้วแต่ up to you อ่ะไปแต่งหน้ากันเลยดีกว่ายังไงเพราะลุควันนี้เราจะมีความแบบต้องถ่ายรูปอีกต้องจัดไฟอีกอะไรอย่างนี้เนาะเดี๋ยวตอนนี้เริ่มแต่งหน้ากันก่อนอ่ะขั้นแรกนะคะ ก็ต้องใช้ ตอนแรกว่าจะโยนแต่ฟองน้ำใช้รองพื้นเลยนะคะ จะบอกตอนนี้ช่วงนี้แก้มใช้โจวิน่านะคะ แต่ว่าปรับสีมาเป็นศูนย์หนึ่งนะคะ เพราะช่วงนี้รู้สึกผิวมันเหมือนขาวขึ้นนะรู้สึกได้เห็นปะแต่ว่าแปลกมากช่วงนี้คือสิวขึ้น อาจจะเพราะว่าแก้มกลับมาออกกำลังกายมั้ง ก็เลยกลับมาใช้น้องเขาอย่างที่บอกเนาะอ่ะบีบไปเลยค่ะ แต่ว่าลุคเนี้ยแก้มแบบพยายามซูมเยอะๆแล้วนะคะ คือความรู้สึกแก้มมาแก้มรู้สึกว่ามันเอ่อแต่งหน้าไม่ได้เยอะอะเหมือนแบบ feel แบบแต่งหน้าไม่ได้หนักมากอะไรเงี้ย แต่ว่าไปเน้นบริเวณตากับพวกแบบเสื้อผ้า prop ผมอะไรเงี้ย เพราะว่าสีผมของโรเซ่เขาจะมีความอ่อนเนอะปะพอสีผมอ่อนแล้วเนี่ยคือหน้าเราไม่ต้องไปเน้นอะไรมาก เพราะว่ามันโดดเด่นด้วยผมอยู่แล้ว จะบอกว่าไม่ได้แต่งหน้าเพื่อให้ไปแบบเหมือนเขา แต่ว่าเราจะเป็นแบบสไตล์ของเราเองใช่โรตีเอาปะสไตล์โรตีเออได้ปะเขาโรเซ่โรโรตี พอเสร็จใช่ไหม คือจากส่วนตัวรู้สึกว่าจริงๆแล้วอะลุคเนี้ยค่ะ มีความสดใส คือถ้าถ้ามองลงไปมองออกไปค่ะ เขาจะมีความไม่ได้ฝ่อมาก เน้นแบบจิ้มลิ้มจุ้มจิ้มจุ้มจิ้มอะไรอย่างเงี้ยใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวเราก็จะทาแก้มไปสักหนึ่งละกัน จะใช้เป็นโจวิน่าเบอร์ศูนย์เจ็ดนะคะ จะอมส้มๆนิดนึงอันนี้จะสดใสหน่อยนะคะ ก็แต้มไปเลยกับฟองน้ำ ในส่วนของแป้งวันนี้นะคะ เป็นแป้งผสมรองพื้น แต่ว่าแก้มจะใช้กับแปรง เพราะว่าต้องการความเบาใสสดใสนะคะ ก็ทาไปเลย ตอนนี้หน้าเนียนมาก พร้อมละ เปิดไฟม่วงทีหนึ่งก็คือปังบอกเลย contour นะคะ คือด้วยความแสงม่วงอะไม่สามารถไปแกะแบบ makeup ได้ขนาดนั้น แต่เอาเป็นว่าเราจะพยายามแต่งให้เราดูดีเพื่อจะไปถ่ายลุคนั้นละกันเนาะ แต่จริงๆทุกๆคนอะพอถ่ายแสงเนี้ยก็ดูดีหมดเลย แต่ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตอนเนี้ยแก้มถ้าแต่งออกมาแล้ว แล้วก็ถ่ายด้วยไฟนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยจะผ่านไหม อันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันตอนท้ายนะคะ ว่าจะเป็นโรเซ่หรือโรตีหรือจะเป็นโร เป็นพวกกับน้องโรตี แต่ว่าโรอะไรก็สละเอาละกันก็คิดเอา จมูกจมูกต้องเข้า คือช่วงนี้แก้มกลับมาออกกำลังกายอีกแล้วเว้ยเพราะว่าแก้มกินหนักมากแล้วกินเยอะมากโดยที่ไม่ได้ลดน้ำหนักเลยเอาตรงๆเลยนะแบบไม่เสแสร้งเพราะทองหล่อปิดนะคะดิฉันก็เลยรู้สึกว่าเราจะลดความอ้วนไปทำไมแต่พอทีเนี้ยเหมือนรู้สึกว่าเหมือนทองหล่อใกล้จะเปิดแล้วถามว่าแบบพี่แก้มคะไม่เข็ดเหรอคะเป็นโควิดมาแล้วแก้มไม่ได้หมายความว่าเปิดปุ๊บจะไปนะไม่ใช่แต่หมายถึงว่าถ้าวันใดวันหนึ่งที่โลกเราพร้อมแล้วหรือไม่ก็ปลอดภัยจากโรคโควิดแล้วค่ะเราถึงจะไปได้ก็เลยเริ่มกลับมาออกกำลังกายเหมือนเตรียมตัวเราไม่ต้องมาลดความอ้วนตอนนั้นแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พร้อมใช้งาน ต่อมาแล้วค่ะเขียนคิ้วกันสักหนึ่งแล้วกันมีคนบอกว่าพี่แก้มคะพี่แก้มเป็นโควิดมาแล้วเนี่ยเราพี่แก้มต้องฉีดวัคซีนอีกหรือเปล่าจริงๆแล้วอะหมออะค่ะที่เขารักษาแก้มตั้งแต่ตอนที่แก้มเป็นนะเนาะเขาแนะนำว่าให้หายไปสักประมาณแบบสามเดือนก่อนพอสามเดือนเสร็จนะถึงค่อยไปฉีดวัคซีนนะเพราะว่าเราเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเนี่ยเทียบเท่ากับการฉีดวัคซีนแล้วอะการที่จะไปฉีดซ้ำอีกรอบเนี่ยก็ไม่น่าจะมีประโยชน์อะไรเกินความจำเป็นอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเออเราก็ฟังมาแล้วก็พยายามศึกษามาเหมือนกันว่าแบบหมอโรงพยาบาลอื่นๆเขาพูดว่ายังไงบ้างอะไรเงี้ยเขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากให้รอสักสามเดือนก่อนนะคะคิ้ววันนี้นะคะก็แต่งสไตล์เราแต่ว่าเดี๋ยวจะไปเน้นที่ดวงตาเอาใครอยากจะได้ลุคไหนอะบอกใต้คอมเมนต์ได้เลยนะแต่ที่แน่ๆเลยอะแบบสงกรานต์อะสองปีแล้วนะแม่อืมสุดปัง ไม่ได้ทำลุคแต่งหน้าเล่นน้ำสงกรานต์สองปีแล้วนะแม่ ต้องบอกก่อนว่านี่ดังมาจากคลิปเล่นน้ำสงกรานต์เลยเว้ย ถ้าจำไม่ผิดนะ ไปดูได้ย้อนหลังนะคะ คือนี่ลงทุนมากไง แล้วที่อยู่หอจำได้เลยว่าแบบเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็ฉีดน้ำใส่หน้า แต่กลายเป็นว่าแบบเออทุกคนชอบ อันนั้นก็คือจะเป็นคลิปที่แบบตัดเองอะไรเองทำอะไรเองหมดหน้าปกหน้าปก เออ ก็ตลกดี สนุกดีนะคะ เป็นสิ่งที่เราชอบด้วย แล้วก็เลยทำมาจนถึงวันนี้ เมื่อกี้นะคะแอบไปดูมานะคะ reference คือสีตาเนี่ยคือมันไม่ได้มีสีมากๆอะเน้นอายไลเนอร์เอาแต่ว่าแก้มจะทาให้มันมีความแบบมีพื้นสีหน่อยแล้วกันเนาะเอาสีแบบโทนชมพูชมพู beige beige พื้นๆอย่างนี้ไปก่อนเลยนะคะทาไปทั่วเปลือกตาก่อนอ่อนๆแบบธรรมชาติธรรมชาติด้วยความที่แสงไฟอย่างนั้นนะแม่คือนึกออกปะแม่ถ้าเราแต่งแบบ smoky eye ดำแบบเทาอะแม่ลองนึกภาพผีนะลูก <laughs> จะลูกหรือแม่งงว่ะคือแสงแบบม่วงๆแล้วสลัวสลัวเราก็ smoky eye ดำๆไปใต้ตาแบบคมเข้ม <laughs> อ่ะขอบตาล่างด้วยนะคะ เราอะต้องทาตาให้เกินอย่าให้ดูยาวๆไปก่อนนะคะเราก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลเข้มๆนะคะแบบแถวๆโซนน้ำตาลอย่างเงี้ยทาเป็นแบบอายไลเนอร์ให้ตามันยาวออกไป
A new soul, I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give.
เลิศค่ะคุณแม่ ปัดมาสคาร่าปัดก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกรีดนะอายไลเนอร์เดี๋ยวค่อยกรีดตอนหลัง
New soul, I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take. But since I came here, felt the joy and the fear, finding myself making every
อืม มากรีด eye กันสักหนึ่งกลุ่มนะคะคือกรีดให้มันแบบตามเนื้อของเขาอะตามเนื้ออายแชโดว์อะ สุดปังอายไลเนอร์เชิดอย่างนี้แล้วนะคะต่อมาคือเราทาไฮไลท์ไปสักหนึ่งแกลบ <laughs> หนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลุ่ม หนึ่งกลับอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เงาเงาไปเลยค่ะคุณแม่เอาเดเอาเดจมโมเด อืมภาษาเกาหลีต้องเข้าแล้วตอนนี้นะคะฉ่ำเงามากสีปากเขาจะแบบชมพูอ่อนมากเพราะฉะนั้นสีที่ต้องเข้าคืออะไรเบอร์หกค่ะคุณลูกสาว
New soul, I came to this strange world, hoping I could learn a bit about how to give and take.
เนี่ยทาให้มันเป็นสีปากนี้ก่อน พอเสร็จแล้วนะคะใช้เบอร์ห้านะคะทาไปแบบเป็นตีนด้านใน
Only stay. La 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 la.
ปากจะธรรมชาติเลยอะแบบเป็นปากธรรมชาติเลยเพื่อความปังนะคะใช้ glitter เพิ่มไปอีกนะคะเป็นสีแบบชมพูชมพูส้มๆเราทาเพื่อให้มันแบบให้ตาเราดูแบบมีมิติขึ้นไปอะค่ะแสงมันจะทำให้รู้สึกว่าทุกอย่างมัน matte ไปหมดเลยเว้ยมันจะทำให้ไม่สวยนะไปค่ะคุณลูกสาว อืมมาแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นี่ผมแบบสักหนึ่งนะ คือผมอะตรงเลย ผมอะเอ้าก็บอกว่าไม่ก๊อปไง <laughs> ทุกวันนี้กูก็ยังก๊อปเขาอยู่อะไม่ได้ก๊อปไม่ได้หน้าไม่ให้อะก๊อปเขา เออลืมบอกนะคะ เดี๋ยวก่อนก่อนที่รอเครื่องหนีบผมร้อนเนี่ยเดี๋ยวเราจะขอเมาส์อีกนิดนึง ตัวนี้นะคะที่สำหรับใครที่ถามว่าหาซื้อที่หนงที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะช็อปลาลาโลตัวเนี้ยก็มีขายตามทั่วไปนะคะบูธวสันต์อะไรพวกนี้ก็ลองไปหากันดูนะคะ ขอให้สิวหายนะคะ ใช้ร่วมกันแก้มคิดว่ามันจะน่าจะเป็นสิ่งที่ทางออกที่ดีสำหรับคนเป็นสิวเลย ไม่อยากเป็นสิวซ้ำซากอะลองดูลองดู แต่ตอนนี้หัวหยิกมากเลยอะ คือคนอื่นอะเขาถ่ายรูปแบบแสงแบบเนี้ย คนกดไลค์เยอะมากนะ แต่อีฉันอะ <laughs> ยังไงก่อนรุนนะเนี่ยผมก็สั้นนะ ไม่เป็นไรนะคะถือซะว่าเราถ่ายสไตล์เรานะคะเราไม่ได้กรอบให้กล้าพูดนะคะพี่แก้มใช่ พี่ยังรู้สึกอายใจอยู่เลยตอนนี้ล่าสุดเสื้อเสื้อนี่ก็คือแบบแต่พี่ยังจะบอกว่าไม่ได้กรอบใครมาค่ะ ผมก็คือตรงเวอร์เนาะ ตรงไปปะวะยังไง ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะคาดผมสักหนึ่งอุ้ยไม่ได้กรอบไงไม่ได้กรอบ อุ้ยไม่ได้กอบยังจะยังจะยังจะกล้าพูดเนาะอืม นายคุณแม่ได้อยู่ ลองปิดไฟนี้แล้วก็ลองเปิดไฟนี้ดูสักหนึ่งอุ้ยตื่นเต้น ไม่ใช่ออกมาแล้วหน้าปรึบดำนะ รู้สึกว่าต้องเติมความไฮไลท์ใต้ตรงเนี้ยนิดนึง ให้มันแบบเด่นออกมา อ่ะ เริ่ม เริ่มดีขึ้น เฮ้ยแม่เอาจริงๆก็ได้เหอะ เดี๋ยวไปเบาอีกนิดนึงนะคะ รู้สึกสว่างไปหน่อย ก็คือเบาสุดได้แค่นี้แล้วนะคะ ได้ไหมวะ <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมทำไม่ได้อ่ะ
หรือต้องปิดดวงนี้ไปเลยแป๊บนึงนะคะ
หามากเลยอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อืมอืมนี่ไงเหลืองอยู่นี่
เปิดแฟลช iPhone เหรอ ไหน iPhone ฉันอยู่ไหน ตอนนี้ก็คือมืดมากนะห้องเนี่ย
อ่ะ I know ละ
ต้องมีแฟลชอะไรบางอย่างช่วย
เฮ้ยได้ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะไปแล้วแหละทุกคนก็ประมาณนี้ ก็ไฟนะคะ ซื้อใน Shopee นะคะ <laughs> มันเป็นดวงแบบนี้ค่ะเพื่อนๆคะเนี่ยส่องมันเป็นอย่างนี้มันจะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นรายละเอียดให้ว่าซื้อจากร้านไหนนะคะ นี่ส่ง ไลน์แมนด่วนมาเลย เพราะว่าแบบอยากทำ how to look นี้มาก เฮ้ยแต่มันรู้สึกว่ามันดีมากนะ ด้วยความไฟสีเนี้ยมันทำให้ผมเรามันมีความสีอ่อนแบบอัตโนมัติเลยอะดูดิ ผมแก้มเหมือนเป็นสีแบบบลอนๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ ใครชอบลุคนี้อย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะคะ ตื่นเต้นมากๆอยากจะลงรูปแล้วสำหรับวันนี้ต้องลาแล้วค่ะ บ๊ายบาย กดปิดตรงไหน